คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนแม้ชีวิตเต็มไปด้วยความโชคดีมีลาภสรรเสริญ และดูเหมือนมีบุญเก่า แต่กลับไม่พบความสงบ หรือความสุขจริงจังขณะที่บางคนธรรมดาชีวิตเรียบง่ายกลับสามารถจัดการปัญหาพลิกวิกฤต เป็นโอกาส และมีความสุขอย่างแท้จริง คำตอบไม่ได้อยู่ที่ลายมือหรือบุญเก่าเพียงอย่างเดียวแต่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเส้นในใจเส้นเล็กๆแต่ทรงพลังที่สะท้อนถึงปัญญาความเข้าใจโลกและความเมตตากรุณาการคิดเป็นระบบการแยกแยะบุญแท้จากบุญโลกีและการปฏิบัติพรหมวิหารสี่ล้วนเป็นสัญญาณของคนที่มีปัญญาแท้จริง ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณส่องลายมือที่แท้จริงของคนมีปัญญาไม่ใช่แค่การดูเส้นมือแบบเดิมๆแต่คือการสังเกต จากการกระทำความคิดและจิตใจของเขาเราจะเรียนรู้วิธีมองคนทะลุเปลือกภายนอกเห็นแก่นแท้ของเขาและเข้าใจว่าความสุขความสงบและชีวิตที่มั่นคงมาจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นในใจตัวเอง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วคุณจะได้เห็นวิธีสังเกตเส้นในใจของคนมีปัญญาที่เปลี่ยนมุมมองการมองคนและชีวิตของคุณไปตลอดกาลและนี่คือกุญแจสู่การเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้งมากกว่าที่เคยคิด หลายๆคนเลยเข้าเวลาอยากรู้ว่าใครเป็นคนดีใครมีบุญหรือใครชีวิตน่าจะรุ่งเรืองก็มักจะนึกถึงอะไรคะใช่เลยการไปเปิดตำราดูลายมือดูเส้นวาสนาเส้นชีวิตเส้นหัวใจเส้นนั้นดีเส้นนี้ยาวบ่งบอกบุญเก่าหนุนนำอะไรแบบนั้นซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกค่ะที่เราอยากจะหาความมั่นใจอยากจะรู้ว่าชีวิตเรามีอะไรรองรับใช่ไหมคะอยากได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันทั้งนั้นแหละเนอะ แต่ก็มีเรื่องน่าคิดเหมือนกันนะเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนลายมือสวยมากเส้นทุกเส้นดูดีไปหมดแต่ชีวิตจริงกลับตัดสินใจพลาดซ้ำๆหรือไม่มีความสุขเท่าที่ควรเอ๊ะมันยังไงกันนะ หรือบางคนขยันทำบุญไม่เคยขาดเข้าวัดตลอดบริจาคสม่ำเสมอแต่ทำไมใจยังร้อนรุ่มยังทุกข์ง่ายยังไม่เคยพบความสงบที่แท้จริงเสียทีเรื่องเหล่านี้คำสอนของพระพุทธเจ้ามีคำตอบที่ลึกซึ้งและน่าทึ่งมากๆเลยค่ะท่านไม่ได้ปฏิเสธเรื่องบุญเรื่องกรรมแต่ท่านชี้ให้เห็นสิ่งที่อยู่เหนือกว่านั้นอีก สิ่งที่กำหนดคุณค่าชีวิตที่แท้จริงไม่ใช่แค่บุญเก่าหรือเส้นสายบนฝ่ามือแต่มันคือปัญญาความเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริงต่างหากล่ะค่ะ แล้วปัญญาที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่มันต่างจากความฉลาดทั่วไป หรือความรู้เยอะๆอย่างไรบ้างคะทีนี้คำว่าปัญญาในความหมายทางธรรมเนียมไม่ใช่แค่เรื่องความจำดีหรือคิดเลขเก่ง แต่มันคือสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงที่สุดคือเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้ว ก็ดับไปไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน อันนี้เรียกว่าอนิจจังเหมือนฤดูที่เปลี่ยนผ่านไม่มีอะไรอยู่กับเราถาวรเลยค่ะ และเห็นว่าการยึดติดในสิ่งที่มันไม่เที่ยงนี่แหละคือที่มาของความทุกข์ทั้งปวงคือทุกขังพอเราไปยึดสิ่งที่มันไม่เที่ยงเข้าใจมันก็ดิ้นรนเป็นทุกข์จริงไหมคะและเห็นว่าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรที่เป็นตัวเราจริงๆทุกอย่างเป็นแค่การรวมตัวของขันธ์ห้าว่างเปล่าจากตัวตนที่แท้จริงคืออนัตตาเหมือนรถยนต์ที่ประกอบจากชิ้นส่วนต่างๆนั่นแหละค่ะสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายกันไป ฟังดูอาจจะยากนิดหน่อยหรือเปล่าแต่ถ้าเข้าใจสามสิ่งนี้ เมื่อไหร่จะเหมือนเรามีดวงตาพิเศษ มองเห็นทะลุไปถึงแก่น แท้ของทุกสิ่งเลยนะทำให้เราไม่หลงไปกับสิ่งสวยงามจอมปลอมไม่ทุกข์ไปกับสิ่งที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไป ปัญญานี่แหละค่ะคือแสงสว่างนำทางชีวิตทำให้เรารู้ว่าอะไรคือเหตุแห่งทุกข์อะไรคือทางที่จะดับความทุกข์นั้นได้รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำมันสำคัญกว่าการมีแค่บุญเยอะๆแต่ไม่รู้ทิศทาง ลองนึกภาพตามนะคะเหมือนคนมีเสบียงอาหารเต็มย่ามเลยคือมีบุญมากแต่ถ้าไม่มีแผนที่ไม่มีเข็มทิศคือไม่มีปัญญานั่นเองก็อาจจะเดินหลงป่าหลงทางหาทางออกไม่เจอเผลอๆเสบียงหมดอดตายกลางทางก็เป็นได้นะน่าเสียดายแย่เลยใช่ไหมคะ ทีนี้พอเข้าใจแล้วว่าปัญญามันสำคัญขนาดนี้คำถามต่อไปก็คือแล้ว เราจะมองเห็นปัญญาในตัวคนอื่น หรือในตัวเราเองได้อย่างไรและในเมื่อมันไม่ใช่เส้นที่ขีดอยู่บนฝ่ามือ ตรงนี้แหละค่ะที่น่าทึ่งที่สุดพระพุทธเจ้าท่านชี้ให้เราเห็นลักษณะที่แสดงออกของผู้มีปัญญาหรือที่เราจะเรียกว่าเส้นในใจซึ่งมีอยู่หลายเส้นเลยนะแต่จะขอยกตัวอย่างเส้นที่ชัดเจนและเราสังเกตเห็นได้ในชีวิตประจำวันมาสัก3เส้นหลักๆเส้นแรกเรียกว่าเส้นคิดเป็นระบบหรือชื่อทางธรรมะคือโยนิโสมนสิการหรือถ้าพูดให้ง่ายขึ้นอีกนิดก็คือการคิดอย่างถูกวิธีคิดแยบคายคิดถึงต้นสายปลายเหตุจริงๆนั่นเองค่ะเส้นนี้ไม่ใช่แค่คิดเก่งนะแต่คือคิดเป็น คนที่มีเส้นนี้ชัดเจนเวลาเจอปัญหาอะไรเขาจะไม่ด่วนสรุปไม่โทษนั่นโทษนี่ไปเรื่อยเปื่อย แต่จะค่อยๆพิจารณาสืบสาวไปหาต้นตอว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรจริงๆแล้วปัญหามันอยู่ตรงไหน มันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่มีเหตุปัจจัยอะไรบ้าง ที่ทำให้เกิดผลแบบนี้ ไม่ใช่มองแค่ผิวเผินนะคะเขาจะมองเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆคิดอย่างมีเหตุมีผลเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนนักสืบที่ค่อยๆแกะรอยหาความจริงเลยค่ะ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะสมมุติว่าโดนเจ้านายตำหนิเรื่องงานคนทั่วไป อาจจะน้อยใจโกรธเจ้านายหรือโทษเพื่อนร่วมงานไปเลยแต่คนที่มีเส้นโยนิโสมนสิการจะกลับมามองตัวเองก่อนงานเราผิดพลาดตรงไหนนัก เราพลาดขั้นตอนอะไรไปหรือเปล่ามีอะไรที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างหรือถ้าไม่ใช่ความผิดเรามันเกิดจากอะไรสื่อสารผิดพลาดไหม เขาจะมองหาเหตุเพื่อไปแก้ที่เหตุไม่ใช่แค่อารมณ์เสียกับผลนะคะการคิดแบบนี้แหละค่าที่ทำให้คนมีปัญญาแก้ปัญหาได้ตรงจุดไม่สร้างปัญหาใหม่ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนี่คือเส้นในใจ เส้นแรกที่สำคัญมากจริงๆเข้ามาต่อกันที่เส้นในใจเส้นที่สองนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นแยกแยะบุญแท้คนมีปัญญาเนี่ยเขาจะเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุญทางโลกกับบุญทางธรรม บุญทางโลกคือบุญที่ทำแล้วหวังผลเป็นความสุขทางโลกเช่นทำบุญเพื่อขอให้ร่ำรวยขอโชคขอลาภขอให้มีชื่อเสียงหรือขอให้คนรักคนหลงซึ่งการทำบุญแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะได้ผลเป็นความสุขทางโลกจริงแต่เป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืนเลยเหมือนน้ำตาลเคลือบยาพิษหมดรสหวานก็เจอความขม ส่วนบุญทางธรรมคือบุญที่ทำเพื่อขัดเกลาจิตใจลดละกิเลสทำเพื่อมุ่งสู่ความสงบ และการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เช่น การให้ทานเพื่อลดความตระหนี่การรักษาศีลเพื่อควบคุมกายวาจาการเจริญสติภาวนา เพื่อให้รู้ทันความคิดและอารมณ์การฟังธรรมะเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง คนที่มีปัญญาจะให้น้ำหนักกับบุญทางธรรมมากกว่า เพราะเขารู้ว่านี่คือการสร้างความสุขที่ยั่งยืน จากข้างในแม้เขาจะยังทำบุญทางโลกอยู่บ้างตามสมควรแต่เป้าหมายลึกๆ คือเพื่อพัฒนาจิตใจ ไม่ใช่แค่เพื่อแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ทางโลก เราจะเห็นเส้นนี้ได้จากการพูดคุย หรือการกระทำของเขาเขาจะไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องวัตถุหรือลาภยศสรรเสริญมากนักแต่จะให้ความสำคัญกับการฝึกฝนตนเองการเข้าใจธรรมะ และการช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เส้นในใจเส้นที่3เป็นเส้นที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะมันแสดงออกผ่านทางการปฏิบัติต่อผู้อื่น นั่นคือเส้นใจงาม หรือพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ประกอบด้วย เมตตาคือความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่น มีความสุขเห็นใครก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดีไม่คิดร้ายไม่เบียดเบียน กรุณาคือความสงสารอยากให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์เห็นใครลำบากเดือดร้อน ก็อยากช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ ไม่อยากเห็นใครต้องเจ็บปวดเลยใจมันอ่อนโยน มุทิตาคือความปลื้มยินดีเมื่อเห็นผู้อื่น ได้ดีเห็นใครประสบความสำเร็จหรือตั้งใจทำดีก็รู้สึกยินดีไปด้วย สำเร็จมีความสุขก็ดีใจไปกับเขาด้วยใจจริง ไม่มีใจอิจฉาหรือริษยาแม้แต่น้อยอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ สุดท้ายอุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางไม่ใช่ไม่สนใจนะคะแต่รู้ว่า เราพยายามช่วยเต็มที่แล้ว แต่บางอย่างมันเกินกำลังหรือบางเรื่องเป็นไปตามกรรมของเขาเราก็ต้องรู้จักวางไม่แบกทุกข์ของทุกคนมาไว้กับตัวเอง และยอมรับในสิ่งที่มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยใจจะได้ไม่หนักเกินไป คนที่มีเส้นพรหมวิหารสีชัดเจนในใจเขาจะเป็นคนที่น่าคบหาน่าเข้าใกล้เป็นคนที่มีพลังงานดีแผ่ออกมาและปฏิบัติต่อทุกคน ด้วยความปรารถนาดีไม่ว่าคนนั้นจะเป็นมิตร หรือเป็นคนที่คิดต่างนี่คือความงาม จากภายในที่ประเสริฐกว่ารูปลักษณ์ภายนอกใดๆหาที่เปรียบไม่ได้เลยค่ะ แล้วทำไมเส้นในใจทั้ง3เส้นนี้จึงสำคัญกว่าเส้นลายมือหรือบุญเก่าที่เรามองไม่เห็นล่ะคะคำตอบก็คือเพราะเส้นในใจเหล่านี้คือคุณค่าจิตที่เราสร้างขึ้นเองได้ในปัจจุบัน และมันส่งผลต่อความสุขความทุกข์ของเรา โดยตรงเดี๋ยวนี้เลย คนมีปัญญาคิดเป็นแยกแยะได้มีใจเมตตาต่อให้เจอสถานการณ์ภายนอกที่เลวร้ายแค่ไหนเขาก็สามารถประคองใจตัวเอง ให้ไม่ทุกข์มาก ได้สามารถพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ได้นี่คือความมั่นคงจากภายในที่เงินทองหรือโชคลาภให้ไม่ได้จริงๆ ตรงกันข้ามเลยครับคนที่ขาดปัญญาแม้จะมีบุญเก่าหนุนนำมีทรัพย์สินเงินทองมากมายลายมือดีเลิศแต่ถ้าคิดไม่เป็นแยกแยะผิดถูกไม่ได้ใจเต็มไปด้วยความโลภโกรธหลงชีวิตก็หาความสงบสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ดีมันเหมือนมีทุกอย่างแต่ก็ยังขาดอะไรไปสักอย่างเสมอรู้สึกโหวงโหวงข้างในใช่ไหมคะ ข่าวดีที่สุดคือเส้นในใจเหล่านี้เราทุกคนสามารถสร้างและฝึกฝนให้คมชัดขึ้นได้ไม่ต้องรอชาติหน้าไม่ต้องหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเริ่มสร้างได้เลยตั้งแต่วินาทีนี้เริ่มง่ายจากการฝึกมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเวลาคิดพูดทำอะไรอยู่ให้รู้ตัวพยายามมองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงไม่ใช่มองผ่านอคติส่วนตัวฝึกคิดพิจารณาหาเหตุผลก่อนจะเชื่อก่อนจะตัดสินใจ ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นแบบนี้มีทางอื่นอีกไหม ลองถามตัวเองบ่อยๆนะคะฝึกแผ่เมตตาให้ตัวเองและคนรอบข้างบ่อยๆก่อนนอนหรือตอนเช้าลองส่งความปรารถนาดีออกไปเงียบๆในใจดูนะคะ และที่สำคัญมากๆเลยคือการฟังธรรมะอ่านธรรมะและศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอเหมือนเราคอยรับมีดปัญญาของเราให้คมอยู่ตลอดเวลาเรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรับปัญญาเหมือนกัน สรุปหัวใจสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันวันนี้ก็คือ การมองคนหรือประเมินคุณค่าของชีวิตอย่ามองแค่เปลือกนอกลายมือหรือบุญเก่าที่มองไม่เห็นนะคะ สิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณค่าจิตภายในที่เรียกว่าปัญญาซึ่งก็คือความเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง ปัญญาแสดงออกผ่านเส้นในใจที่เราสังเกตได้เช่นการคิดเป็นระบบการแยกแยะบุญแท้และความมีเมตตากรุณา สำคัญที่สุดเส้นในใจเหล่านี้เราทุกคนสร้างและพัฒนาได้ด้วยตัวเองผ่านการฝึกสติการพิจารณาและการศึกษาธรรมะ ลองนำปัญญาเหล่านี้ไปปรับใช้นะคะต่อไปเวลาจะมองใคร หรือมองตัวเองลองเปลี่ยน จากการก้มดูเส้นบนฝ่ามือมาเป็นการสังเกตเส้นในใจเหล่านี้ดูรับรองว่าคุณจะเห็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะฟังมาถึงตรงนี้ลองสังเกตตัวเองและคนรอบข้างดูคุณเห็นเส้นในใจเส้นไหนชัดที่สุด ในตัวเองหรือมีเส้นไหนที่คุณอยากจะฝึกฝนพัฒนาเป็นพิเศษลองคอมเมนต์สั้นๆบอกกันหน่อยได้ไหมคะแลกเปลี่ยนมุมมองกัน การพัฒนาเส้นในใจนี้ยังรวมถึงการฝึกพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาที่ทำให้เรามีใจดีต่อผู้อื่นแม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและสามารถวางใจเป็นกลางไม่แบกทุกข์ของใครมากเกินไปการทำบุญทางธรรมเช่นการให้ทานการรักษาศีลการเจริญสติภาวนาและการฟังธรรมะล้วนช่วยสร้างความสุขที่ยั่งยืนจากข้างใน บทเรียนนี้สอนให้เรามองคนและประเมินคุณค่าของชีวิตจากภายในไม่ใช่แค่เปลือกนอกการฝึกเส้นในใจและปัญญานำพาชีวิต ให้สามารถประคองตนเองพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาสและสร้างความสงบสุขอย่างแท้จริง หากบทความนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจแสดงความคิดเห็นแชร์และติดตามบทความต่อไปเพื่อพัฒนาปัญญาและเส้นในใจของคุณอย่างต่อเนื่องนะคะ